สวัสดีครับแชร์ทริคเที่ยวกับผมคลิปนี้พามาไหว้พระที่วัดหนองแวงจังหวัด ขอนแก่นนั่นเองครับดีฮะเดี๋ยวเราเข้ากันไปเลยครับนี่ครับคุณเบลนำไปแล้วฮะ ด้านในของเขาเป็นแบบนี้ครับนี่เดินเข้ามานะครับแล้วก็มาไหว้พระประธานกันหน่อยฮะ อืมเป็นไงฮะสวยงามมากๆครับดู ดูไฟฮะ โอ้โหอลังการงานสร้างมากครับ ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวกันหน่อยครับซึ่งทางขึ้นของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเดินมาตามนี้เลยครับขึ้นไปเลยครับ และนี่ก็คือวิวของชั้นสองของที่นี่นะฮะ โอเคยังไม่สวยเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปต่อกันครับ ไปเลยฮะ ต่อไปเป็นวิวของชั้นหกครับจะเป็นยังไงฮะนี่ฮะโอ้โห ไม่แน่ใจว่ามันใช่บึงแก่งนครหรือเปล่านะครับนี่ ครับแต่ก็สวยครับด้านนี้จะเป็นซิตี้ฮะ อ่า ยังไม่หมดฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อกันดีกว่าครับที่ด้านบนนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ชั้นที่หก อีกสามชั้น
นี่พระธาตุ พระธาตุครับ ด้านบนเป็นแบบนี้ ชั้นเก้า โอ้ วิวชั้นเก้า สูงมาก เดี๋ยวไปดูทางนู้นบ้างดีกว่าครับว่าจะสวยแค่ไหนฮะ อันนี้ก็จะเป็น feel แบบนี่นะฮะ อ่า โหสูงมากๆเลยครับ นี่ครับ โอเคครับสำหรับวัดหนองแวงนะก็มีประมาณเท่านี้ผมคิดว่าวัดนี้สวยจริงๆครับแล้วก็มีจุดถ่ายรูปเยอะมากโดยเฉพาะตัวการขึ้นมาด้านบนนะฮะคือดีมากๆครับเอาละครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Travel นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ